3 ไขมันที่ดีต่อคุณอย่างไม่น่าเชื่อ หลายคนบอกว่าถ้าเรากินไขมันเยอะๆเนี่ยระวังจะอ้วนนะ ระวังไขมันในเลือดจะสูงนะ ระวังมันจะไปอุดตันเส้นเลือดไม่รู้ตัวนะ แต่คุณรู้อะไรไหม ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรากินในปริมาณที่มันพอเหมาะจะช่วยคุณเสริมสร้างตั้งแต่สมอง ตา ผิวพรรณ อวัยวะภายในต่างๆ ซึ่งมันมีประโยชน์อยู่ในนั้นมาก ถ้าคุณรู้ความลับ 3 ข้อนี้คุณจะกินมันได้อย่างสบายใจสุดๆ 1 คือไขมันที่อยู่ในอะโวคาโด เพราะในนั้นน่ะมันมีกรดตัวหนึ่งที่ชื่อว่า oleic acid ซึ่งมันเป็นกรดสายสั้น สามารถเปลี่ยนไปเป็นพลังงานได้ง่าย ช่วยกระตุ้นการใช้ไขมันสะสมที่ช่องท้องออกมาเป็นพลังงานได้ 2 คือดาร์กช็อกโกแลต ช็อกโกแลตอะไรก็ได้ที่มีความเข้มข้นตั้งแต่ 70% ขึ้นไป เขาพบว่าถ้าคุณกินเป็นประจำวันละ 1 แท่งเล็กๆ จะช่วยลดระดับความดันได้ระดับหนึ่งเชียว และลดไขมันคอเลสเตอรอลที่อยู่ในเลือดได้ด้วย ลดโอกาสการเกิดโรคหัวใจได้อีกแน่ ดังนั้นขนมของหวานที่ใครหลาย ๆ คนชอบกิน คุณสบายใจได้เลยถ้าคุณรู้วิธีการกินอย่างเหมาะสม ข้อ 3 คือการกินไข่ทั้งฟอง เพราะหลายคนกังวลไงว่ากินไข่เยอะ ๆ เนี่ยมันมีคอเลสเตอรอลอยู่จะทำให้ไขมันในเลือดสูงหรือเปล่า ต้องบอกเลยว่าพบน้อยมาก ๆ เพียงแค่1 ใน 10 ที่กินไข่แล้วจะไปทำให้ระดับไขมันเนี่ยสูงขึ้น เพราะเขาคนนั้นเนี่ยอาจจะมีพันธุกรรมอะไรบางอย่างที่ตอบสนองเร็วต่อไข่แดง ถ้าคุณที่กังวลอยู่เนี่ยไม่มั่นใจเลยให้คุณลองไปเจาะเลือดดูได้เลย ว่าไอการที่คุณกินไข่ทุกวันวันละ1ฟอง2ฟอง หรือว่า 3 ฟองเนี่ยมันส่งผลต่อไขมันในเลือดยังไงบ้าง จะได้สบายใจ หรือง่ายๆเลยไข่1ฟองเนี่ยเขาพบว่ามันจะไปเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลประมาณ 2 มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรไข่เนี่ยมันมีสารโคลีน สารตัวนี้จะช่วยบำรุงสมองและหัวใจของคุณ มีวิตามินดีที่ไปช่วยบำรุงกระดูกของคุณได้ด้วย ดังนั้นไขมัน 3 ชนิดที่หมอเฟิร์นเอามาฝากเนี่ยดีต่อคุณอย่างไม่น่าเชื่อขอเพียงคุณรู้วิธีกินและกินอย่างพอเหมาะเท่านั้นแหละ มันจะช่วยทำให้คุณเนี่ยสุขภาพดีขึ้นที่สำคัญหน้าเด็กลงรักทุกคน